หมากปริญ คิมเบอร์ลี่ โชว์การ์ดแต่งงาน สำหรับคู่รัก หมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ซึ่งตอนนี้กำลังนับถอยหลังเตรียมงานแต่งงาน และได้เตรียมบินไปอิตาลีเพื่อดูสถานที่สำหรับเตรียมงานแต่งงานที่จะมาถึง ในเดือนกันยานี้ ล่าสุดทั้งสองได้อวดการ์ดแต่งงานที่เสร็จแล้ว เป็นการ์ดที่ออกโทนสีเขียว ดูแล้วทั้งสองมีความสุขน่ารักมาก โดยภาพในการ์ดเป็นภาพของวิลล่าหรู เป็นสถานที่จัดงานแต่งตั้งอยู่ในทะเลสาบแสนสวย เลคโคโม ประเทศอิตาลีนั่นเอง ซึ่งหมากและคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า เหมือนเอาภาพในหัวเราออกมาเลย ถูกใจที่สุดเลยครับ อีก 4 เดือนตื่นเต้นมาก